มีเด็กจำนวนมากเลยครับ สอบข้อสอบในปีนี้ ปี 64 สอบเสร็จแล้วปุ๊บ แชทมาถามพี่เมตเลย พี่คะ ข้อนี้ตอบ 65 หรือเปล่าคะ พี่ก็เลยว่าผิด เวลาทุกคนเรียนเรื่องเซตทุกคนต้องจำไว้ว่า กลับไปอ่านคำถามโจทย์อีกทีหนึ่งคำถามโจทย์ครับ เขาสั่งให้น้องหาอะไรครับ ความน่าจะเป็น ความน่าจะเป็น อ้าว จบเลย เห็นไหมครับว่าคณิตศาสตร์เนี่ย ได้คำตอบมาแล้ว หนูอย่ารีบตอบ หนูอย่าเพิ่งรีบแรงเงา ในกระดาษคำตอบ เช็คคำถามโจทย์อีกทีหนึ่ง ความน่าจะเป็นมันมีสูตรต่ออีกถูกไหมน้อง โดยสูตรที่เราต้องใช้ได้แก่ PE ครับทุกคน เท่ากับครับ NE หารด้วย NS จ้ะ คุ้นไหมครับ PE เท่ากับ NE ส่วน NS แปลให้เข้าใจง่ายครับทุกคน NE แปลว่าเหตุการณ์ที่เราสนใจจำนวนเหตุการณ์ที่เรากำลังสนใจครับ ส่วนตัว NS ครับผม แปลว่าอะไรเอ่ยนะครับ แปลว่าจำนวนเหตุการณ์ทั้งหมดครับนำสิ่งที่สนใจ โจทย์สนใจ ฐานคณิต คณิต NE เท่ากับ 65 จ้ะ หน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับน้อง นั่นแสดงว่าทั้งหมดต้อง 100 ครับ นี่ สรุปครับคำตอบที่ถูกต้องของข้อสอบข้อนี้ครับ ไม่ใช่ 65 แต่น้องๆต้องตอบว่า 0.65 โอเคนะครับ อันนี้จะเป็นสิ่งที่อันตรายนะครับในการทำข้อสอบเรื่องเซตนะครับ น้องๆต้องระวังประเด็นตรงนี้ให้ดีนะครับทำเสร็จแล้วเรียบร้อยให้ย้อนกลับไปอ่านโจทย์อีกทีนึง โอเคนะครับเดี๋ยวแม่ขออนุญาตลบข้างบนนะครับ ไม่งั้นเอกสารการสอนของพี่จะดูไม่สวยงามใช่ไหมไฮไลท์เต็มไปหมดเลย ประโยคนี้ก็ให้ไฮไลท์ประโยคนี้ก็ให้ขีดเส้นใต้ใช่ไหมเอ่ยทุกคนนะครับประมาณนี้ครับ